สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดู แคคตัสสายพันธุ์แอสโตไฟตัมนะคะ วันนี้เขาแตก ดอกออกมาแล้วนะคะ เริ่มบานนะคะ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเขาคงจะบานสวยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปส่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าเพื่อนของเขาต้นแอสโตไฟตัมเช่นเดียวกันแต่อีกกระถางหนึ่งนะคะ เริ่ม เป็นตุ่มขึ้นมาตรงกลางนะคะ สายพันธุ์เอสโตนะคะ จะมีตุ่มดอกออกมาตรงกลางตรงนี้นะคะ นะตรงยอดของเขานะคะ ตัวนี้ก็เป็นนะคะ ตุ่มสีขาวๆนะคะ นะตัวนี้ก็เริ่มเป็นนะคะ แต่ยังเล็กอยู่นะคะ สังเกตว่าถ้าตุ่มออกมาเล็กๆแบบนี้นะคะ ตุ่มเล็กแบบนี้นะคะ ก็อีกประมาณไม่เกิน2อาทิตย์เขาจะแตกออกมาบานแบบต้นนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เริ่ม มีตุ่มเช่นกัน นะคะ มีตุ่มเช่นกันตรงกลางนะคะ ก็เช่นกันไม่เกิน2สัปดาห์นี้ก็จะแตกมาแล้ว และที่พิเศษกว่านั้นนะคะ คือว่า ต้นนี้นะคะเป็นต้นแรกเริ่มเดิมทีของช่องเลยนะคะ ที่เป็นต้นแรกนะคะดั้งเดิมเลยนะที่ช่อง My ผู้จัดทำช่อง Mystyle H นะคะ ได้ถ่ายรูปส่งไปเวลาเขาแตกหน่อนะคะ และเป็นต้นแรกนะคะ ที่ทำให้ ช่อง Mystyle H หลงรักแคคตัสนะคะ และก็ได้ส่งภาพไปให้เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ จนกระทั่งคิดว่าในกลุ่มไลน์คงยังไม่พอ เราน่าจะแบ่งปัน สิ่งที่เรา เห็นความสวยงามที่เรามีที่เราเจอนะคะ ความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่เราอาจจะไม่รู้จักเขา แต่เขากำลังเฝ้าดูรอดูอยู่ หรือเขายังไม่รู้จักความงดงามของแคคตัสนะคะ ผู้จัดทำช่องนะคะ จึงลงมือนะคะ เปิดช่อง YouTube นะคะ เพื่อกระจายข่าวดีความดีต่างๆนะคะ ไปสู่ผู้คนนะคะ สำหรับโดยเฉพาะคนที่สนใจนะคะ สายพันธุ์แอสโตเหมือนกันนะคะ สังเกตว่าพิเศษของต้นนี้ซึ่งเป็นต้นดั้งเดิมคือ เมื่อเขาแตกหน่อปั๊บยังไม่ทันจะบานดีนะคะ เขาเริ่มที่จะแตกตุ่มเล็กๆข้างๆแล้วเป็นดอกที่2นะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหเลี้ยงดีจังเลย คนเลี้ยงแล้วแบบยิ่งออกดอกนี้ทุกเดือนอย่างนี้นะคะ โชคดีมากเลยแต่จริงๆแล้วคือเพราะว่าอาจจะเพราะน้ำดีปุ๋ยดีแดดดีนะคะโดยเฉพาะแดดดียิ่งดีนะคะทำให้ ต้นแข็งแรงและออกดอกออกผลให้เราชื่นชมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอายุของเขานะคะ เต็มที่แล้วน่าจะเกิน2ปี เพราะขนาดไซส์ของเขาน่าจะประมาณ4เซนได้แล้วนะคะ4เซนนะคะ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ4เซนเต็มๆเกือบ5เซนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาโตเต็มที่จึงออกดอกเต็มที่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเฝ้ารอดูกันนะคะ เพราะสายพันธุ์เอสโตนะคะ เวลาที่เขาออกดอกนะคะ ถ้าเราเลี้ยงอย่างดี บำรุงอย่างดีนะคะ ก็จะออกดอกเดือนละหนนะคะ เหมือนผู้จัดทำช่องนะคะ ก็เห็น ดอกออกเดือนละหนนะคะ แต่ช่วงหน้าฝนอาจจะ เดือนกว่าๆก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำ เพราะกลัวเดี๋ยวมันจะชื้นแล้วมันจะเน่าตายนะคะ กลัวจะขึ้นรานะคะ ก็เลยไม่ได้นะคะ รดน้ำเยอะ มันก็เลยเหมือนกับว่าข้ามเดือนมานะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆของเขาออกดอกก็จะพยายามผสมนะคะ เพื่อให้เกิดเมล็ด และถ้าเกิดว่าผสมได้นะคะ และเกิดเมล็ดนะคะ ก่อนที่ผู้จะทำช่องจะเอาไปแจกเพื่อนๆนะ เพราะได้มาฟรีก็จะแจกฟรีนะคะ ก็จะเอาไป เพาะนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะคะ แต่เขาบอกว่าเอสโตเนี่ยผสมเมล็ดยากมาก ซึ่งผู้จะทำช่องเนี่ยเขาผสมมาหลายรอบนะคะ ผสมไม่รู้กี่รอบนะคะ เอาให้ทันเขา ก่อนที่เขาจะหุบดอกนะคะ ก็ไม่ได้สักทีนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ พอเดี๋ยวกะว่าธันวานี้นะคะ ก็จะแจกไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่อง ต้นต่างๆที่เห็นนะคะ แอสโตนะคะ ที่เห็นเนี่ยมีคนจับจองไว้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็แจกนะคะ ไม่ได้ซื้อขายนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เห็นความงามและชื่นชมมันนะคะ ดอกเอสโตไฟตัมนะคะ ก็จะออกดอกเดือนละหนนะคะ และบานนะคะ ครั้งละ 1-2 วัน นะคะ เพราะนั้นต้องทันดูดอกเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะ ส่งไปให้ดูนะคะ